ธรรมะก่อนนอน ตอนที่ 1ยอมรับความไม่แน่นอน แล้วใจจะเบา สวัสดีในค่ำคืนนี้นะโยม ขอบคุณที่เข้ามาฟังธรรมะก่อนนอน คืนนี้อาตมาอยากชวนกันค่อยๆวางทุกอย่างลง วางความวุ่นวายที่สะสมมาทั้งวัน วางเสียงในหัวที่ไม่เคยหยุดพูด วางความกังวลที่เก็บไว้ในอกอย่างไม่รู้ตัว แล้วลองเปิดใจ ฟังเรื่องหนึ่ง เรื่องของความไม่แน่นอน ในแต่ละวัน เราตื่นขึ้นมาโดยไม่รู้ว่า วันนี้จะเป็นวันที่ดี หรือจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราเจอผู้คน เจอสถานการณ์ บางอย่างก็ทำให้เรายิ้ม บางอย่างก็ทำให้เราเศร้า บางวันเรารู้สึกเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ แต่บางวันเราแค่รู้สึกว่างเปล่าโดยไม่รู้สาเหตุ อาการแบบนี้โยมเคยรู้สึกไหม บางครั้งเราก็ถามตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรา แต่แท้จริงแล้ว ไม่มีอะไรผิดปกติเลย เพราะทั้งหมดนั้นคือธรรมดาของชีวิตที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า สัพเพสังธัมมานังอนิจจตา ทุกสิ่งมีความไม่เที่ยงเป็นธรรมดา ความรู้สึกดีไม่จีรัง ความทุกข์ก็ไม่อยู่ถาวร แม้แต่ความรักที่เคยมั่นคง ก็อาจเปลี่ยนแปลงได้ในพริบตา แล้วเราทุกข์เพราะอะไร เพราะเราคาดหวังให้สิ่งต่างๆคงอยู่ เราหวังให้คนรักไม่เปลี่ยนใจ หวังให้งานมั่นคงตลอดไป เราหวังว่าเราจะไม่ผิดหวังอีกเลย แต่อาตมาขอบอกว่า ความหวังที่ยึดมั่นเกินไป มักพาเราไปสู่ความทุกข์ เพราะมันขัดกับธรรมชาติของชีวิต ที่ทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ลองคิดง่ายๆ เหมือนคลื่นในทะเล ไม่มีคลื่นไหนที่ค้างอยู่กับที่ ต่อให้เราชอบคลื่นลูกนั้นแค่ไหน มันก็ผ่านไปอยู่ดี เราไม่สามารถบังคับคลื่นได้ แต่เราเลือกได้ว่าจะลอยตัวอยู่บนคลื่น หรือจมอยู่ใต้น้ำ บางคนกลัวว่าถ้ายอมรับความไม่แน่นอน จะกลายเป็นคนไม่เอาไหน ไม่สู้ชีวิต แต่ความจริงตรงกันข้าม คนที่เข้าใจความไม่แน่นอนต่างหาก ที่จะกล้าก้าวต่อไปอย่างมั่นคง เพราะเขาไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง เขาไม่กลัวการล้ม และเขาพร้อมจะลุกขึ้นใหม่เสมอ เพราะเขารู้ว่าทุกอย่างในโลกนี้เปลี่ยนได้เสมอ รวมถึงความทุกข์ด้วยเช่นกัน การฝึกใจให้อยู่กับปัจจุบัน คือการคืนอิสรภาพให้ตนเอง เมื่อเราหายใจเข้า ออกอย่างรู้ตัว เรากำลังพาตัวเองกลับมาจากอดีต ที่ทำให้เศร้า และอนาคตที่ยังมาไม่ถึง อยู่ตรงนี้ในขณะนี้ คือพื้นที่เดียวที่เราควบคุมได้จริง คืนนี้โยมลองบอกกับตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะ ถ้ามันจะเปลี่ยนไป ฉันไม่จำเป็นต้องควบคุมทุกอย่าง แค่มีสติอยู่กับลมหายใจ ก็พอแล้ว หากโยมรู้สึกเหนื่อย ให้รู้ว่าการเหนื่อยก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์ แม้แต่พระพุทธเจ้ายังทรงมีวันที่เหนื่อย แต่สิ่งสำคัญคือ อย่าเพิ่งรีบหนีจากมัน แค่รู้เท่าทัน แล้ววางมันเบาๆ อาตมาอยากฝากไว้ในคืนนี้ว่า ใจที่ยอมรับความไม่แน่นอน คือใจที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงอย่างอ่อนโยน ไม่ฝืน ไม่แข็ง ไม่เกลียด ไม่กลัว แค่รับรู้แล้วปล่อยให้มันเป็นไป หลับตาเบาๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ให้ลมหายใจพาเราเข้าสู่ความสงบ เหมือนเรากำลังพักใจบนกลีบเมฆ หากใจโยมยังวุ่นวาย อย่าลืมติดตามไว้ เราจะได้พบกันอีก ค่อยๆวางความเหนื่อยล้า แล้วเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมะอย่างเบาสบาย ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ใจสงบ และพรุ่งนี้เป็นวันที่เบากว่าเดิม